จะเป็น หลังคู่นะที่ผมบอกนะครับผมก็จะมี Théo Hernandez แล้วก็อันโดนี รูดิเกอร์นะ อันโดนีก็แจกฟรี ครับผมแล้วก็เฮ้ยปีกโยฮันคัพว่ะ ไอ้ในเดลปิโล เฮ้ย อะไรครับเนี่ยพอสโค แต่ดูความฟิตดิเฮ้ย หลังฟิตหมดเลยแต่ว่าคิมิด ไม่เข้าพวกเลยว่ะเปลี่ยนนะเฮกเตอร์ เออให้เข้าหน่อยไม่เอาเอาคิมิดนี่แหละ ไหนมาคิมิดกู เราได้ เมเป้มา หลังรูดิเกอร์ แต่ผมว่าร่างนี้น่าจะไม่เท่าร่างที่ผมมีอยู่นะ นั่นมันจะเป็นร่างที่ ตอนนั้นมันเปิดให้แลกนะแล้วผมไปแลกมาพอดี เขาบอกว่าเป็นร่างที่ดีที่สุดของรูดิเกอร์นะแต่เอเปเป้บอกไม่เข้า อะไรครับเนี่ยไม่ตรงกรอบเลย เช็ค เช็คเปิดมาคาร์ลอส บูโน่คิมิดทันไหมไม่ทัน เฮ้ยเตโอหนักทางดีเจ โด โอ้เฮ้ยได้เฉย เป้มงเป้ อย่าได้เคซ่าวิ่งงอเคซ่า โอ้โหไม่ทันว่ะ เคซ่า มาบ้านนาย ไงใครเนี่ยเจ เฮ้ยอันนี้ อันนี้ โดนเจเอ้า เฮ้ยฟาวอ่ะ สวยครับเจล็อกโคตรดีอะผมบอกแล้วเจร่างนี้ เฮ้ย ไอ้นุ่มคาร์ลอส คาร์ลอสว่ะแต่ไม่เอา ขอสูตร คิมิดโอ้โหคิมิด <laughs> แม่งเอ้ยขาตายพอดี โอ้คิมิดไม่ยิงมาเนม่า เบลล่า เจซัดไกลไม่ได้ติดเล่นติดเล่น สาระเฮ้ยเฮ้ยโดนสวนโดนสวน ไหนว่าเตโอกู สวยคาร์ลอส เก็บมานิ่มๆเจ เซโนโรนัลโด โอ้โห โดนดักได้สโคสโค โอ้พี่เจ รีบเกินพี่ อ้าวคาร์ลอสสวย โรนัลโดทันไหมไม่ทันลูดิเกอร์ มาเจ โอ้ วานเดอวีสใช่วะ วานเดอฟาสเออ วานเดอวีสเฉยบูโน่ เฮ้ย เอาเน็ตกากเน็ตกาก เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ เฮ้ย ขออภัย ขออภัยเน็ตกาก อ่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เน็ตกากเฉย เอ็มบัปเป้มา วิ่ง โอ้โห ทะลุช่องมาแล้ว สโก สโก ให้เนม่า นี่ เจกูดักได้ บุริดาบุริดาล็อกมา ล็อกมาส่งไม่ได้ ฟานฟาส บูโน่ กอนโดว่ะ พี่โด โอ้ พี่โด ได้ไหม พี่โด พี่โดวิ่งพี่ สวย เป้อยู่ไหน เป้อยู่ไหน เป้ยิง คมคมโอ้โห ติดปีเตอร์เช็ค ใส่ไปเลยอะแล้วเปิดเข้าไปแล้ว เคียซ่าหูไม่ทัน ดี แต่งมา เฮ้ย ฟาว จาน สวย แม่ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษ สวย มาใครยิงเนี่ย คาร์ลอส เผื่อมีใครสงสัยนะทำไมผมชอบเล่นลูกอย่างนี้ คำตอบเดียวเลยก็คือผมยิงฟรีคิกไม่เป็น เฮ้ย ได้ยิงเฉย เผื่อหลายคนสงสัยนะทำไมผมยิงยิงลูกแบบนี้ เพราะผมยิงฟรีคิกไม่เป็นนะ วันฟาส โรนัลโด เนม่า สวย คาร์ลอส ตักได้ เอ็มบัปเป้ ฟานเดอร์ฟาส บูโน่ สโก บูโน่ บูโน่ แต่งมา โอ้โห ตัวจับสวย เปิดยาวไปเลย เอ ขึ้นนำก่อนนะ รอหนึ่งศูนย์ หลังแล้วก็จังหวะ เข้าบอลไม่ค่อยมีให้เห็นนะ เพราะว่า ทีมเขาบุกไม่ค่อยได้ แต่ว่าพี่โดยิงแล้วก็เปลี่ยนพี่โดออกก่อน ขวาซาร่าดีไหมวะ เคียซ่าเนี่ยแหละ ลูกรักคนโปรด ฟาบิซิโอ เคียซ่า มาพี่โด สโก เฮ้ย เฮ้ย ชิ่งมา นี่ เตโอกู คาดคะเน เอ้า ไอ้เหี้ย โรดี้ ขวาว่างๆเลยเคียซ่า โอ้โห ไม่ได้ เตโอเขาก็มีอย่างนั้นมา เอาเฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยเวลีล่ากู ใจเย็นพี่ใจเย็น เอานั่นไงเวลีล่ากูใจช้าเกิน คิมิด เกียร์ไปก่อนเคียซ่า โดดได้ไหมไม่ได้ปะคันเซโล เจ้าคันเซโล วานเดอร์ฟาส บูโน่ หนักมา ไหนว่าเตโอเฮ้ยเข้าบอลดีวะ แทงมาหลุดไหมไม่หลุด ฟานเดอร์ฟาส ใช่เหรอวะมันชื่อฟานเดอร์ฟาสหรอวะแต่ไม่รู้แต่พี่เจพี่เจมาพี่เจ พี่เจโอ้โหไม่ได้ เอ้าฟิลิกได้เฉยยิงยิงยิงติดตรงติดตีน แม่เคียซ่าติดตีนเฉยสโกสโกคันเซโล คันเซโลลุกมาทางซ้ายเบอริล่าตัด ผมบอกแล้วหลังเราไม่ค่อยทำงาน เขาบุกไม่ค่อยได้นะ นี่มา เข้ามาโลกนี่เตโอ เฮ้ยหลุดปะวะ ไม่หลุดโอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นนึกว่าหลุด ฟาบิคิโอเคียซ่า เอ็ม ชนะทิพย์ส่งกสินส่งมาโอ้ยเจ้าเฟลิกยิงลูกนี้สวยสองศูนย์ แม่ เอ้าอย่าว่ากดออกอีก เตโอนี่ก็ดักนางดีแล้วก็โดดิเกอร์นี่ก็ดักดีอย่างนั้นแต่ผมว่าโดดิเกอร์ไม่เท่า นี่นะที่เท่าที่ผมดูมา ผมมาไปลองเล่นมา หนึ่งเกมก็คือเกมเมื่อกี้นะ ผมว่า น่าจะต้องไปเล่นก่อนแต่ว่าเตโอนี่ก็ หลังที่ดีกับร่างนี้นะ ร่างเตโอเนี่ยเนี่ยร่างที่มันแจกฟรีเนี่ย ผมว่าร่างนี้ก็ดีกับร่างที่แจกฟรีนะแต่ว่า รูดิเกอร์ รูดิเกอร์ผมว่า เท่าที่เปรียบเทียบ stat นะ ร่างนี้น่าจะเก่งกว่านะเท่าที่ผมไป ดูมาในแอปมันนะ แต่ผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะค่า stat รูดิเกอร์ ครับ แล้วก็อันนี้ ค่าพลังของมัน นะทางซ้ายจะเป็น ร่างใหม่นะทางขวาจะเป็นร่างเก่า ครับผมเอาขึ้นให้ดู